สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกคนก่อนนะครับผมก็อยู่กันใน Genshin Impact เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมา พาเก็บนะครับผมจุดชมวิว ซึ่งมันจะอยู่ในบันทึกนะครับผมแล้วก็ตรง ภูมิศาสตร์ตรงนี้นะครับเห็นไหม ทั้งหมดใน Mondstadt เนี่ยมันจะมี 10 จุดนะครับผมแล้วก็ใน ลีเย่เนี่ยอีกประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย17 จุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาเก็บใน Mondstadt ทั้ง 10 จุดก่อนละกันนะครับผมไปกันเลยแล้วกันนะครับ จุดแรกนะครับก็จะอยู่ในวิหารเลยนะครับ เป็นจุดชมวิวตรงนี้นะครับ ให้เรากดเก็บได้เลยนะครับผมมันก็จะเข้ามาอยู่ในหนังสือของเรานะครับ นี่นะครับผมในวิหารนะครับ วิหารแห่งฟาโวเนสนะครับผม จุดที่2นะครับผมจะอยู่ในบริเวณกองอัศวินนะครับ ซึ่งจะอยู่ใน ห้องสมุด ของลิซ่านะครับผมนี่นะครับ นี่มันจะมีจุดชมวิวตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปนะครับผมเราก็จะได้จุดที่2นะครับ นี่นะครับผมเป็นจุดที่2นะครับ ไปจุดต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม จุดที่3นะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับผม ให้เพื่อนๆวิ่งอ้อมขึ้นมานะครับ teleport มาตรงนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็วิ่งอ้อมขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านบนของลานที่มันมี ruin guard อยู่ข้างล่างนะครับ บริเวณนี้นะครับ นี่มันจะมีจุดชมวิวตรงนี้อยู่นะครับ ก็กดไปได้เลยนะครับ เราก็จะได้จุดที่ 3 มาอยู่ในบทบันทึกนะครับผม จุดต่อไปครับ อยู่บริเวณนี้นะครับผมที่เราเก็บมาตรงนี้ใช่ไหมก็ teleport มาหน้าดันก็ได้ครับผมแล้วก็วิ่งลงมาบริเวณนี้นะครับ กระโดดลงหน้าผามานิดนึงนะครับ มันจะมีจุดให้กดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นวิวต่อไปนะครับ ที่เราจะเก็บมา ก็จะได้รูปมาในสมุดแล้วนะครับผม จุดถัดมาก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ปลายแหลมๆของหน้าผาตรงนี้นะครับผมก็ให้เรา teleport มาตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็วิ่งมานะครับผมมันจะอยู่ปลายแหลมนี้เลยนะครับ ก็มากดเก็บได้เลยนะครับ ก็จะได้รูป เข้าไปอยู่ในสมุดอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ จุดถัดมาก็จะอยู่บริเวณหน้าเมืองเลยนะครับผมบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวงไว้ให้นะ นี่นะครับผม เมื่อมาถึงบริเวณนี้เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอยู่บนยอดผานิดนึงนะครับ ก็จะได้เป็นวิวนี้นะครับผม จุดถัดมานะครับผมให้เรา teleport มาตรงหมู่บ้านสปริงเวลนะครับผมใกล้ๆกับหมู่บ้านนะ หลังจากที่เราเก็บตรงนี้เสร็จก็ teleport มานะครับผม หลังจาก teleport มาแล้วเนี่ยให้หันไปทาง เมือง Mondstadt นะครับผมนี่นะมันจะเป็น เห็น ตรงหน้าผานะครับผมสีม่วงๆตรงบริเวณนี้นะครับ ให้เราไปกดเก็บได้เลยนะครับผม นี่นะครับก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่งรูปนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นวิวของหมู่บ้านสปริงเวลนะครับผม จุดถัดมาให้เพื่อนๆ teleport มาบริเวณเสา teleport ตรงนี้นะครับที่เรามาทำ quest สุสานดาบนะครับผมบริเวณนี้นะหลังจาก teleport มาถึงแล้วเนี่ยเราก็วิ่งลงไปนะครับ ข้างล่างตรงนี้นะ นี่นะครับผม มันก็จะมีให้เก็บภาพวิวตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นวิวของสุสานดาบนะครับผมสุสานดาบนะ จุดถัดมานะครับอยู่บริเวณหน้าผาบนดอนเวเนรี่นะครับให้ teleport มาตรงเสานี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆวิ่งมาทางนี้นะครับ แล้วก็กระโดดข้ามหน้าผาร่อนข้ามมาแล้วก็นี่นะครับผมร่อนมาจาก ตรงนั้นนะครับแล้วก็ มาเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับมันซึ่งก็จะเป็นวิวของคฤหาสน์แบบนี้นะครับผม จุดสุดท้ายนะครับผมให้เพื่อนๆ teleport มาตรงเสา teleport ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆวิ่งเลาะมาทางนี้นะครับผมแล้วก็กระโดดข้าม ร่อนข้ามหน้าผาตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งมาบริเวณนี้นะครับขอบหน้าผานี่นะครับร่อนข้ามมาแล้วก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับเป็นวิวของ Stormteller Lair นะครับผม เราก็จะได้ครบทั้งหมดแล้วสำหรับเมือง mondstadt นะครับผม10รูปนะครับ ก็ครบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับจุดชมวิวของเมือง mondstadt ทั้งหมด10จุดนะครับผมยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็นเมืองของเมืองหินหรือเมืองหลีเย่ต่อเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับขอบคุณครับ